สบายดีป้าลุง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง ตื่นเช้ามาแดดก็แจ้งเลยป้าลุง ยามมื้อเช้า เลี้ยงงัวป้าลุงเอ้ย จูงกินตามคันนาแหละป้าลุง โอ้ เด็กๆ เฮาก็ผู้อยู่ทางผู้ เลี้ยงอยู่ไฮ่นา จูงกินตามคันนาแหละป้าลุง ยามมื้อเช้ามันบ่อยากกินปานใดป้าลุง คันยามมื้อแลงนี่กินแน่ ยามมื้อเช้านี่อยากเลือกกิน โอ้ บ่าวดอนกับน้องอ้อยอยู่ ทางนี้เฒ่าแม่ แดดก็โคตรแจ้ง เฒ่าพ่อน่ะลงไปเลี้ยงอยู่นาป้าลุงเอ้ย ข้าวโคตรเขียวงามไปเลย ยามมื้อเช้านี่เขียว ในใกล้ๆ เฮือนนี่แหละป้าลุงเอ้ย นี่ก็เฮือนเอื้อยบัวไล เฮือนแม่มี ได้ยินแต่เสียงเขาเจ้าตัดหญ้า งัวน้อยตัวนั้นน่ะผูกไว้ บ่ได้เลี้ยง เหลือแต่กระดูกงัวก็ได้ จ่อยแจ้งๆ นี่ หญ้าก็บ่อยากมีปานใด เพราะว่าเลี้ยงอยู่คู่มื้อคู่มื้อป้าลุงเอ้ย ไผก็ว่าปีนี้ข้าวเฮางามว่าซั่น นี่เนี่ยใส่ปุ๋ยแล้วล่ะป้าลุงเอ้ย เด็กๆ เฮาอยู่หน้าป้าพุ้น ตื่นเช้ามาก็พากันมาเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวแล้วแล้วก็ขึ้นเมือ กินข้าวแต่งเครื่องไปโรงเรียน แต่ละมื้อคือเลี้ยงคู่มื้อป้าลุงเอ้ย งัวเฮากะ สวยจักหน่อยมาก็เมือ เอาเมือผูกแล้วก็เด็กๆ เฮาก็ไปโรงเรียน จูงกินแบบนี้แหละ คู่มื้อคู่มื้อป้าลุงเอ้ย เช้าแลงเช้าแลง คันบ่เลี้ยงเขาบ่มีหญ้ากินป้าลุง ยามนี้มันหัดมีแต่ข้าวเด้ บ่มีหญ้ากินปานใด จำเป็นต้องจูงกินอยู่คู่มื้อ พู้นแหละ ยาเลี้ยงก็เกี่ยวข้าวพู้นแหละบาด ยามเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวออก เฮาก็ผูกไว้ ผูกกินต่อเฟืองป้าลุงเอ้ย นี่ก็เลี้ยงจนข้าวสุกพู้นแหละ เลี้ยงอยู่คู่มื้อ จูงจนมันอิ่มแหละก็บ่อิ่มแหละสวยจักหน่อยเฮาก็พากันเมื่อป้าลุงเอ้ย เพราะว่าเจ้าของก็หิวข้าวคือกัน เด็กๆเฮาก็ตอนเช้าก็ลงมาเลี้ยง แล้วก็สวยจักหน่อยก็เมื่อไปโรงเรียน ตอนแลงมาก็เลิกโรงเรียนมาก็ มาเลี้ยงเลิกโรงเรียนมาก็ลงเลี้ยงงัวคือเก่า เพิ่นว่าปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่เข้าโรงเรียนแล้วสิไปหาเงินซื้อรถว่าซั่น สุดท้ายเฮ็ดบัตรบ่ได้ก็เลยบ่ได้ไปซ้ำก็เลยตัดสินใจไปเข้าโรงเรียนคือเก่า เพราะเพิ่นหาก็16ปีปลาย น่าสิจบม.7 พู้นแหละจั่งสิฮอด18ปี เพราะตอนนี้เพิ่นก็ปีนี้เพิ่นก็เข้าห้องม.6 แล้วปะลุงเอ้ย ปีนี้ม.6 ปีหน้าก็จบ ปีหน้าก็ม.7 จูงคนละโตคนละโตปะลุงเอ้ย พออยู่เทิงนี่มีงัวอยู่4โตเหลือ4โต อยู่ลุ่มนี่ก็ยัง2โตปะลุงเอ้ย ลุ่มนี่ ดึงงัวไปนำลกหญ้าไปนำ อยู่หน้านี่ยัง2โต ถ้าพอเลี้ยงอยู่นาน งัวเทิกใหญ่ฮะแหละ หญ้าตามคันก็มีอยู่ปะลุงเอ้ย หลายอยู่บางคันกะ แต่ว่าสวงนี่ยังโกนกว่าๆอยู่ ช่วยมาบัดเฮาสิเมื่อบ่ได้เพิ่นได้กินแน่บัดนี้ ยามลงมาตำอิดนั่นยางหวนอยู่ กัดบ่ละบาท2บาท ก็ไปเรื่อยๆ บัดยามเฮาสิขึ้นเลยบัดนี้ กินพวดๆเลย จูงคนละโตคนละโตไปเลย พออยู่เทิงนี่เหลือสี่หรือเทิงนี่หาโตเนาะทั้งงัวน้อยตัวหนึ่งแต่ว่างัวน้อยเนี่ยบ่ได้จูงไปเลย มัน ยานมันแบบมันแล่นผ่าปลาเขา <laughs> มันดึงยาก เลยจูงเอาแต่ตัวใหญ่มัน เด็กๆเฮาก็คนละโตคนละโต จักหน่อยก็พากันเมื่อล่ะปะลงเอ้ย เฮาก็สิได้เมื่อก่อนเพราะว่า สิเมื่อเบิ่งเฮ็ด ถ้าพอไปหาเฮ็ดเฮาก็มา เมื่อว่าสิได้หลายส่ำใดเฮาก็สิได้เฮ็ดกินปะลง เพราะว่าเพิ่นตื่นมาไปตั้งแต่ มืดพู้น ไปตั้งแต่ยังบ่ทันได้แจ้งป้าลุงเอ้ย คันไปสวยคือแบบนี้ก็ย้านแบบบ่ทันคน คนหลาย ต้องไปตั้งแต่มืดๆ แต่ว่าเฮาบ่กล้าไปดอกป้าลุงเอ้ย ย้าน มืดแล้วก็ย้าน แต่ว่าถ้าพ่อเพิ่นบ่ย้าน เพิ่นไปคนเดียว น้องอ้อยก็อยู่ทางนั้น โอ้ สาวขาจ้ำ มันสวยแล้วจักหน่อยก็สิได้พากันเมือแล้วนี่ จักหน่อยก็ไปโรงเรียนแล้ว ยามมื้อเช้าก็สิบ่อิ่มปานใดป้าลุงเอ้ย คันยามมื้อแลงไคแน่ งัวน้องอ้อยผัดงัวมานก็เลยอิ่มแน่ว่าซั่น <laughs> งัวมานบ่เลี้ยงก็ท้องเบ่งคือเก่า <laughs> จักหน่อยก็ได้ลูกแล้วงัวตัวนั้นก็ เพราะว่าท้องมันเบ่ง นมมันก็นั่นแหละ นมมันเข่งเลย มันก็สิได้ลูกแล้วบัดนี้ อีกบ่เดิน งัวเฮาก็ไปเลยๆ นกอิหยังนะ โอ้ มื้อนี้แดดแต่เช้าเลย แจ้งมาแต่เช้าไปเลย ข้าวป้าแห่งก็งาม ข้าวลาวแห่งก็งาม ของเฮานี่จี้ๆ อยู่นี่นะ เขียวทุ่มอยู่ นี่ข้าวป้าปะโดย ไฮ่ยาวปะนี่ แล้วก็มันก็เป็นเลียนเดียวข้างนั้น ขึ้นไป ข้างเสื่องน้องอ้อย แต่ขาน้องอ้อยขึ้นไปนี่นาเฮา จนสุดพู้นแหละ ก็มันจี้ๆ กันไปเลย โอ้ แนมจนบ่ซอด ความงาม งามกว่าข้าวเฮาอีก แล้วดำถี่อยู่ เอาดำห่างวะ บ่ใส่เกิบบูท บ่แดงดินกินตีนปะน้องเอ้ย เผื่อมาฮอดเฮือนตีนแดงเบิด งัวมานเนาะบ่เลี้ยงก็ท้องเบ่งอยู่แล้ว ไปทางใดบัดนี้ งัวยังบ่อิ่มใช่สิเอาไปผูกเลย บ่ เต็ม สวกมันเต็มเลย เฮาก็สิได้เมื่อก่อนแล้วเอ้ยสิเมื่อเฮ็ด กิน สิเมื่อล้างเฮ็ดถ่า จักหน่อยจะเพิ่นก็เมื่อนำหลัง มาวันนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุงสบายดี